ร้านโกช็อปบริการกด game pass และไอเทม map ต่างๆ มากมาย มีทั้ง Anime Fighter Simulator map Blox Fruits map King Legacy บริการกดเพชร map All Star และยังรับกดเพชร map Anime Dimension ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Fighter Simulator นะครับ วันนี้พี่จะมาพูดถึงวิธีการปั้นทีมรองนะครับ อ่า ก่อนอื่นต้องขอพูดถึงทีมรองกับทีมหลักคืออะไรนะครับ ใน map นี้นะครับ หรือว่า map Anime Fight เนี่ย เอ่อ พี่เคยพูดถึงไปบางช่วงแล้วนะครับ ก็คือ อ่า ในแบบนี้จะมีระบบการอัพเลเวลโดยการยัดตู้แบบนี้นะครับ ตู้นี้เลย ตู้แบบนี้เลยนะครับ อ่ะ ถามว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ ใน หนึ่ง วันเราจะได้หนึ่งเลเวลนะครับ แล้วก็ อ่า ตัวที่เรายัดตู้เนี่ยควรจะเป็นตัวที่เรา เอ่อ อัพเวลไปเยอะมากๆแล้วนั่นเองนะครับ ถึงจะค่อยยัดนะครับ อ่ะ นี่อย่างที่เราเห็นนะครับ ที่พี่เอาตัวออกตู้มานะครับ ก็คือ อ่า ยิ่งเรายัดเนี่ย อย่างเงี้ยต้องรอเวลานะครับ อ่ะ ถ้าเรายัด เอ่อ ยัดสูงสุดได้ เจ็ด วันนะครับ เราก็จะได้ทั้งหมด เจ็ด เลเวลนั่นเองนะครับ ส่วนทีมรองนะครับ อ่า หลังจากที่เราเอาตัวที่เข้าตู้ไปเนี่ย ก็คือตัวที่มีเลเวลสูงสุดในทีมเรานะครับ ก็คือเหมือนเป็นทีมหลัก ตัวทีมหลักนั่นเองนะครับ แล้วก็ ทำการเอาตัวอื่นมาเล่นแทนนะครับ อันนั้นก็จะเรียกว่าทีมรองนั่นเองนะครับ ส่วนตัวหลักก็จะอยู่ในตู้นะครับ เขาจะเรียกว่าทีมรองกับทีมหลักนะครับ โอเค ประมาณนี้ เราพูดถึงประมาณนี้นะครับ ส่วนวิธีการหาทีมรองทีมหลักนะครับ ว่าดูยังไงหายังไงใช้ตัวไหนดีนะครับ ก็คือการที่เราดูตัวละครว่า buff ไหนใช้ได้ เอ่อ น่าใช้นะครับ ก็คือตอนเนี้ยก็คือ อ่า ให้ดูที่เลเวลนะครับ แนะนำเลยนะครับ ใครที่มีตัวเลเวลเยอะๆก็ให้ยัดตู้ไปนะครับ สมมุติว่าเรายัดไหวแค่ สองร้อยสิบห้า ก็ยัดได้แล้วนะครับ อ่า ส่วนวิธีการยัดเลเวลยังไงให้คุ้มนะครับ ก็แนะนำให้ อายัดจนอัปเดตนะครับ อ่า ให้ออกตู้ช่วงวันอัปเดตนั่นเองนะครับ ไม่ก็ อ่า รอ รอ ฟาร์มรออัปเดตก็ได้นะครับ แต่พี่แนะนำนะครับให้ยัดตู้แล้วออกตอนที่อัปเดตพอดีนะครับ เพราะว่า ส่วนมากวันที่อัปเดตเนี่ยจะเป็นวันที่มีอีเวนต์คูณเงินนะครับ อ่ะ คูณเงินคูณ เอ่อ เงินจะคูณสองนะครับ มันจะทำให้เราฟาร์มได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ สำหรับ ไอ ดี น้องคนนี้นะครับ ก็คือน้องกัสนะครับ อ่ะ ตอนนี้เขามีตัวหลักอยู่สองตัวนะครับ เอ่อ สามตัว ก็คือรับ shiny ในตู้ที่เราเห็นนะครับ แล้วก็จะเป็นเจ้า อ่า มิริม shiny แล้วก็จะเป็นคาร์ฟ shiny ตัวนี้นะครับ ที่เป็นตัวหลัก อ่ะ นี่นะครับ อ่ะ ส่วนตัวรองนะครับ มีตัวอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้พี่ได้ทำการ craft เจ้า เอ่อ นี่นะครับ อดัมนะครับ Tactical สาม มาแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ดันเลเวลนะครับ ที่ว่า เพราะว่าที่พี่ยังไม่ดันเนี่ย เพราะว่ารอเกมอัปเดตนะครับ แล้วก็จะดันช่วงเกมอัปเดตนั่นเองนะครับ มันจะทำให้เรา เอ่อ ถ้ามี เอ็กซ์ พี คูณมาเนี่ย ก็จะทำให้เราอัพเวลง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ อ่ะ โอเค พูดถึง เรื่องประเด็นทีมรองทีมทีมหลักทีมรองแล้ว อ่ะ วิธีการหาทีมรองนะครับ ว่าตัวไหนน่าใช้บ้างนะครับ อย่างที่พี่เคยพูดไปเลยนะครับ ว่า เอ่อ ตัว craft ในคลิปที่แล้วนะครับ ว่าตัวไหนน่าใช้ ก็ให้แนะนำให้หาตัวโลกนั้นมาเล่นนะครับ ถามว่า ตัว craft เก่าๆใช้ได้ไหม อ่ะ สมมุติว่า อ่าเป็นตัวนี้นะครับเจ้าปลาป่าตัวนี้สมมติว่าเราไม่มีตัวเล่นแล้วเตียทีมรองเนี่ยมีปลาป่าที่พอมี damage นะครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับอ่าแต่ว่าให้เราคิดถึง เรื่องทีมรองนะครับทีมรองของเรานะครับทีมรองของเราเนี่ยถ้าตัวหลักของเราออกตู้มาแล้วเราก็ยังเอาไอ้ตัวที่อยู่ในทีมรองบางตัวเนี่ยเข้าตู้เหมือนกันนะครับสมมุติว่า ตัวเรา max เวลหมดแล้วสามตัวนะครับก็คือตัวหลักเราจะเป็นสามตัวนี้อ่ะสมมุติว่าเป็นสามตัวนี้นะครับ เอ่อตัวที่เหลือที่สามตัวที่เหลือเนี่ยก็จะต้องเอาไปยัดตู้นะครับก็จะสามารถผลัดกันใช้ได้นะครับแต่ว่าเอ่อตอนนี้ max เวลอยู่ที่สองร้อยห้าสิบก็อาจจะอาจจะอัปเดตให้มัน max เพิ่มก็น่าจะยาวนะครับน่าจะอีกประมาณอัปเดตที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเลยนะครับสำหรับ map นี้นะครับก็ให้เราเนี่ยรีบฟาร์มเลเวลแล้วก็รีบยัดตู้ได้แล้วนะครับก่อนที่ เกมจะทำการอัปเดตเลเวล max เพิ่มนะครับก็ตอนนี้ก็ใครหาตัวอะไรได้ก็แนะนำให้หาใช้ก่อนนะครับอ่ะ แล้วก็สมมุติว่าถ้าเราอยากยัดตู้เลยนะครับสมมุติว่าเอาตัวหลักยัดตู้เนี่ยอ่ะนี่นะครับเดี๋ยวพี่ ยัดตู้ให้ดูนะครับปุ๊บสมมติว่าเราอยากเอาตัวหลักเราตัวตัว ตัวหลักเรายัดตู้นะครับตัว buff ดีๆเวลเยอะนะครับยัดตู้ไปเลยตัวที่เราไม่มีตัวเล่นเนี่ยก็แนะนำให้เราไปฟาร์มเงินสักจำนวนหนึ่งนะครับแล้วก็มาหา craft ธรรมดามาเล่นก่อนก็ได้นะครับจะเป็น craft shiny เลยก็ได้ก็ดีนะครับจะได้ทำการ อัพเลเวลให้สุดแล้วก็จะเล่นง่ายด้วยนะครับสำหรับ ไอ ดี น้องกัสพี่จะหา craft สามด่านท้ายเท่านั้นนะครับเพราะว่าไม่อยากหา craft เอ่อช่วงด่านแรกๆเพราะว่าด่านแรกๆเนี่ยไม่ค่อยดีแล้วนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้ก็ เอ่อพี่ฟาร์มหินไว้แน่นมากนะครับ แปดพัน แล้วอ่ะนี่นะครับน้องเขาจ้างมาประมาณ เอ่อ ห้าวันนะครับห้าวันทั้ง คิดเป็นน่าจะหนึ่งร้อยยี่สิบชั่วโมงนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับพี่คิดชั่วโมงละสิบห้าบาทนะครับหลายๆคนชอบถามนะครับว่าพี่คิดเท่าไหร่พี่คิดเท่าไหร่นะครับอ่ะ ผมบอกราคาตรงนี้เลยนะครับชั่วโมงละสิบห้าบาทนะครับรับสิบสองชั่วโมงขึ้นไปนะครับอ่ะแต่ส่วนมากไม่ค่อยดูหรอกน่าจะกดข้ามกันครับโอเค นี่นะครับวิธีการหาง่ายๆนะครับก็ให้เราลองสุ่มนี่นะครับสุ่ม passive ไปนะครับถ้าเรามีหินเนี่ยก็ให้เราดูนะครับว่าเรามีหินโลกไหนเยอะสุดนะครับสำหรับคนที่เอาตัวหลักยัดตู้ไปแล้วนั่นเองนะครับสมมุติว่าเราเอาตัวหลักยัดตู้ไปเป็นเจ้าตัวที่มีเลเวล เยอะนะครับแล้วก็มีหินด่านเป็นเจ้า Lucky Kingdom เยอะนะครับก็แนะนำให้ไปหา craft shiny ด่าน Lucky Kingdom เล่นนั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้นะครับส่วนใครที่อยากหาทีมหลักดีๆนะครับก็แนะนำให้เป็นตัวรับ shiny นะครับตัวที่ยัดตู้เนี่ยพี่ แนะนำให้เป็นรับ shiny นะครับเพราะว่า ถ้าเรายัดเป็นตัว craft shiny เนี่ยจะไม่ค่อยคุ้มแต่ว่าถ้าเรามีตัว craft shiny ที่ buff ไปที่ติด buff ลุงเนี่ยก็แนะนำให้เอาไปเอาไปเล่นได้นะครับเอาไปเข้าตู้ก็ดีเหมือนกันนะครับไม่แย่ไม่แย่จนเกินไปนะครับโอเค ส่วนเรื่องการเลือก buff ตัวละครนะครับอย่างที่พี่เคยบอกไปเลยนะครับ buff ดีที่สุดเท่าที่เราจะหาได้นั่นเองนะครับเอ่ออย่างตอนนี้เนี่ยของ น้องกัสมีเป็น strong สามนะครับสำหรับด่านท้ายอ่ะ นี่นะครับ ก็ตอนนี้ก็หาไม่ได้แล้วก็อาจจะ craft เป็นตัวนี้มาเล่นก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ทีมรองน้องไม่มีนะครับอ่ะก็ ต้องยัดเจ้าสองตัวนี้เข้าตู้ไปนะครับ ไม่ก็พี่อาจจะเอากันเอาไว้ฟาร์มเงินก่อนนะครับ แต่ว่าน่าจะทำการยัดตู้ไปเลยนะครับ แล้วก็ให้ออกช่วงวันอัปเดตน่าจะคุ้มกว่านะครับ แล้วก็ช่วงอัปเดตเนี่ยค่อยฟาร์มต่อนะครับอ่ะถ้าใครอยากทำตามนะครับทำตามได้เลยนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าเอ่อตรงนี้จะฟาร์มไม่คุ้มตรงนี้จะฟาร์มไม่คุ้มนะครับ ช่วงที่เราฟาร์มเนี่ยฟาร์มช่วงอีเวนต์คุ้มสุดอยู่แล้วนะครับอ่าแล้วก็เอ่อถ้าใครจะจ้างนะครับ แนะนำให้จ้างช่วงอีเวนต์นะครับ ถ้าเราไม่จ้างช่วงอีเวนต์เนี่ยไม่คุ้มนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับที่ทำการยัดสองวันอ่ะยัดสองวันแบบนี้จะออกช่วงเย็นวันเอ่อหนึ่งทุ่มวันเสาร์นะครับอ่ะยัดเสร็จแล้วเนี่ยก็ ทีนี้ตัวเราก็จะไม่มีตัวเป็น main damage ละอ่ะก็จะเหลือทีมเท่าเดิมนะครับ ก็คือทีมประมาณนี้อ่ะนี่นะครับ หน้าที่นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนดูดีๆนะครับว่าเอ่อตัวเลเวลเยอะเนี่ยจะมี base damage เท่าไหร่นะครับ ถ้าอย่างเงี้ยเจ้าตัวเนี้ยมี base damage ที่นำโด่งสำหรับทุกตัวนะครับ ห่างกันสิบทีเห็นไหมก็ให้เราทำการเปลี่ยนจากไอตัวที่ damage น้อยที่สุดให้เป็นเจ้าตัว leader นะครับ damage ดี พี ซี ของเราก็จะเพิ่มขึ้นมากกว่านี้นะครับอ่ะ นี่เห็นไหม อันนี้คือเรานี่นะครับเห็นไหมอ่ะนี่นะครับเนี่ยเพิ่มมาสองทีเลยนะครับ ก็ถ้าเราดู passive leader ดีๆนะครับ leader X มันนี่แจ่มมากๆนั่นเองนะครับส่วนใครที่ทำ leader เป็น shiny ได้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ไม่แย่ไม่แย่นะครับบอกเลยว่า ดีแจ่มนะครับ ไม่แพ้เจ้า ตัวอื่นเลยนะครับเห็นไหมสิบแปดทีแล้วนะครับสำหรับใส่ leader สองตัวนะครับโอเค เอ่อจากจากที่เราสังเกตได้นะครับ ก็คือทีมรองของเราเนี่ยจะเน้นไปที่เป็นตัวครับ shiny อ่ะเป็นตัวรับ shiny ก็ได้นะครับ ที่เป็นตัว support ทีมหลักให้โหดก็ได้อย่างนั้นก็ได้นะครับเผื่อใคร เอ่ออยากรู้ว่าทีมรองน่าปั้นไหมนะครับ ก็แนะนำให้ปั้นให้สุดนะครับ เราจะได้เอ่อโหดทั้งทีมนะครับอ่ะสมมุติว่าเรามีเอ่อเจ้าตัวครับธรรมดาแบบนี้ไอ้ครับ shiny นะครับอ่ะ กับสามตัวเป็นตัวหลักของเรานะครับ ส่วนรับ shiny ที่เรายังไม่ปั้นเนี่ยก็แนะนำให้ปั้นเลเวลก่อนนะครับก่อนที่จะเอาเจ้า ครับ shiny เนี่ยไปยัดตู้นะครับไม่งั้นเราจะฟาร์มช้าฟาร์มเสียเวลานั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เรื่องวิธีการทำเอ่อ จะพูดอะไรวะอ่ะลืมเลยอ่าวิธีการฟาร์ม shard นะครับ เดี๋ยวถ้ายังไง พี่อาจจะมาพูดถึงวิธีการฟาร์ม shard ให้ได้เยอะๆต่อหนึ่งรอบนะครับอ่ะ แล้วก็บอกตรงนี้ไว้เลยนะครับว่าพี่ฟาร์มในดันนะครับอ่ะมันก็ต้องฟาร์มในดันอยู่แล้ว ให้ไปกับทีมหลักเอ่อ ไอ ดี หลักพี่นะครับ จะไปถึงห้องประมาณ ร้อยสิบ น่าจะร้อยสิบแปดแล้วนะครับ เพราะว่าทีมหลักของพี่ไอทีมรองของพี่เนี่ยของ ไอ ดี หลักพี่เนี่ยอยู่ที่เก้าสิบสองทีแล้วนั่นเองนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับใครอยากปั้นตามปั้นตามได้เลยนะครับ แต่ว่าเรื่อง passive ก็ต้องรอลุ้นกันเอานะครับ ไอ ดี หลักพี่เปิดตู้ท้ายไปประมาณ แปดเก้า ล้านนะครับ ก็ได้บับลุงมาแค่ไม่กี่ตัวนะครับ ก็ถือว่าเกลือในระดับหนึ่ง แต่ก็ยังดีที่ได้มานั่นเองนะครับ ส่วนใครที่ สุ่มไปหลายๆล้านแล้วยังไม่ได้เป็นเจ้า ตัวละครดีๆมาเล่นก็ต้องเสียใจด้วยนะครับ คุณเกลือนั่นเองนะครับ <laughs> สตินะครับ อ่าสำหรับ ไอ ดี นี้พี่ก็คงทำทีมรองต่อนะครับ อันนี้ก็คือพี่อยากมาแชร์ว่าวิธีทำทีมรองทำยังไงนะครับ เพราะว่าอ่ามีน้องๆหลายคนเนี่ยที่จ้างเคยจ้างพี่ฟาร์มนะครับ ไม่มีทีมรองนะครับ มีแต่ทีมหลักไว้เล่น ก็คือพอยัดตู้ปุ๊บน้องเขาจะรอออกตู้แล้วค่อยมาเล่นนะครับ อันนี้จะเสียเวลาในการฟาร์มมากๆนั่นเองนะครับ ก็แนะนำให้ทำทีมหลักทีมรองไว้นะครับอ่ะจะดีมากๆนั่นเองนะครับโอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เหมือนมาบ่นเรื่องทีมรองทีมหลักให้ฟังนะครับว่าแนวทางการทำทีมรองทีมหลักเนี่ยทำยังไงนั่นเองนะครับ เห็นมีน้องคอมเมนต์ขอมาด้วยนะ ในคลิปที่แล้วนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ไปตามมาด้วยก็ดีนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ